ผลไม้นำเข้าจากจีน ดูจากเช้านี้เอาดูง่ายๆ สินค้ามาจากจีนมาทางรถยนต์ตามเส้นทาง อาร์ สาม เอ หรือเส้นทางคุณมั่นคงรุ่ง ก็คือเส้นทางที่มาจากคุนหมิงเข้าเชียงรุ้งก็คือจิงหงจากเชียงรุ้งมาที่บ่อหานเมืองชายแดนจีนติดกับบ่อเต็นเมืองชายแดนลาวจากบ่อเต็นมาห้วยทรายจากห้วยทรายข้ามสะพานมาฝั่งไทยแล้วก็มาสินค้าที่ตลาดไทยที่มาทางบกมาทางน้ำก็คือมาทางเรือแล้วเอาสินค้าที่เชียงแสน สินค้าทั้งหมดจากจีนก็จะตรงไปที่ตลาดไทย เดี๋ยวนี้ที่ตลาดไทยโยนหินไปหนึ่งก้อนจะโดนหัวคนจีน นะครับเพราะว่าคนจีนมีภรรยาไทย แล้วก็ตั้งบริษัทไทย แล้วก็เอาภรรยานำหน้าทำธุรกิจทุกอย่างจ้างลงจ้างคนจีนมาทำงานเก็บผลไม้ในสวนที่ไปซื้อตกเขียวไว้นะครับแล้วก็ ใช้วิธีการกลไกด้านราคากดราคารับซื้อพืชผลทางการเกษตร อันนี้เป็นเรื่องที่กำลังเกิดขึ้น ถ้าท่านรู้จักกับท่านนายกช่วยกระซิบท่านนายกว่าช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้หน่อย ผมเองไม่มีแรงลงไปแก้ไขนะครับนี่คือเส้นทางการขนส่งนะครับ อย่างอันนี้นะครับผักผลไม้จากจีนหงคุนหมิงเฉินตูลงท่าเรือเชียงแสนขนส่งไปที่ตลาดไทยจากตลาดไทยก็คนจีนตั้งตั้งสำนักงานเช่าอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็หาพ่อค้าพ่อค้ารายใหญ่ นะครับจากพ่อค้ารายใหญ่เป็นพ่อค้ารายย่อยแล้วก็พ่อค้าจีนก็รวมตัวกันนะครับกำหนดราคาซื้อจากเจ้าของแล้วคัดแยกกันตั้งลงแล้วก็ขนส่งไปที่ตลาดไทยแล้วขนส่งไปที่จีน นะครับทั้งหมดนี้คืออิทธิพลของจีนที่กำลังมีในเมืองไทย ถ้าท่านค้าขายกับจีนต้องระวัง วันหนึ่งท่านจะเป็นเจ้าของกิจการท่าน อย่างเช่นธุรกิจท่องเที่ยวขณะนี้ในภูเก็ตเขาซื้อโรงแรมซื้อร้านอาหารซื้อร้านจิวเวลรี่แล้วก็เอาทัวร์จีนมาลงทั้งหมด นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในธุรกิจในขณะนี้เพราะฉะนั้นผมอยากฝากว่าเรื่องของจีนนั้นเป็นเรื่องที่น่าห่วงสรุปตอนท้ายที่จบแล้วหมดเวลาไปแล้วนะครับสรุปว่า ถ้าท่านจะทำธุรกิจระหว่างประเทศ เรื่องจีนตอนใต้ก็คือมีตั้งแต่คือจะไปจีนต้องผ่านพม่าผ่านลาวเวียดนามถึงจีนนะครับ ท่านต้องศึกษาเรื่องเกี่ยวกับแบบฟอร์มต่างๆที่ใช้กับจีนก็คือฟอร์ม E นะครับนอกจากนี้ท่านต้องศึกษาว่าสินค้าที่อยู่ในกรอบ ไอ แอล ทั้งประเทศจีนประเทศไทยหรือไม่และสามถ้ามันอยู่ใน ไอ แอล ท่านศึกษาว่าใช้สิทธิประโยชน์ภาษีอากรในประเทศไทยอย่างไร ให้ทุกพูดง่ายคือทุกกระบวนการทั้งนั้น